เมื่ออาทิตย์ที่แล้วป้าไปตลาดมา มีอยู่ร้านนึงค่ะ เขาขายไข่ตุ๋นถ้วยละ 20 บาท ขายดีขายดีคนรอคิวเพียบ ดังนั้นวันนี้อย่ารอช้าเดี๋ยวเรามาทำไข่ตุ๋นเนื้อเนียนๆเด้งๆดึงๆแบบนี้กันค่ะ ในคลิปจะแนะนำแพ็กเกจพร้อมคำนวณต้นทุนให้เหมือนเดิมเอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลยนำไข่มา 5 ฟอง อันนี้ป้าใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2 นะ ถ้าไม่มีเบอร์ 2 ใช้เบอร์อื่นก็ได้ คนเบาๆให้ไข่แตก สูตรนี้จะทำใส่ถ้วยขนาด 7 ออนซ์ได้ทั้งหมด 7 ถ้วยนะคะ ใครอยากทำเยอะกว่านี้คูณสูตรได้เลยนะ เมื่อไข่แตกประมาณนี้แล้ว ใส่ผงปรุงรสไก่ลงไปครึ่งช้อนชาหรือประมาณ 3 กรัม จะใช้เป็นยี่ห้อรสดีคนอใดๆได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เติมซอสฝาเขียวลงไป 20 กรัม หรือ 1 ช้อนโต๊ะกับอีก 1 ช้อนชา น้ำ 500 ml ค่อยๆเทลงไปเบาๆ ถ้าใครมีพวกน้ำซุปใช้เป็นน้ำซุปแทนแล้วก็ตัดในส่วนของผงปรุงรสออกก็ได้นะคะ ไข่สูตรนี้ป้าไม่ได้ปรุงรสจัดจ้านมากนะ เอาแค่พอเค็มๆปะแล่มปะแล่มนิดๆ เมื่อเติมน้ำลงไปแล้วคนเบาๆให้เข้ากัน ย้ำเบาๆนะคะ เราจะไม่ตีจนกระทั่งเป็นฟองเหมือนไข่เจียวนะ บางคนถ้าอยากได้ความเข้มข้นของไข่ที่มากขึ้น อาจจะใช้เป็นไข่เป็ดผสมกับไข่ไก่ก็ได้ แต่แถวบ้านป้าไข่เป็ดหาซื้อค่อนข้างยากค่ะ เพื่อความนวลเนียนของน้องไข่ตุ๋นหลังจากคนให้เข้ากันแล้ว เทผ่านกระชอนเพื่อทำการกรองไข่ โดยเราจะกรองประมาณ 1-2 รอบ ตัวถ้วยที่ป้าใช้งานวันนี้จะเป็นถ้วยนึ่งขนาด 7 ออนซ์นะคะ ตามร้านบรรจุภัณฑ์เนี่ยมักจะมีขายลองหาซื้อดูนะ แพ็คนี้ป้าซื้อมา 55 บาท มีถ้วยขนาด 7 ออนซ์อยู่ทั้งหมด 50 ใบ การเลือกถ้วยมาใช้งานเลือกให้ดีนะคะ เอาให้อุณหภูมิมันเหมาะสมนะ อย่างอันเนี้ยเขาระบุไว้ว่าสามารถใช้ได้ตั้งแต่-20 องศาเซลเซียส ถึง 120 องศาเซลเซียส ถ้าใครหาซื้อไม่ได้เดี๋ยวป้าใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์นะจ๊ะ เตรียมถ้วยมาทั้งหมด 7 ใบ ค่อยๆเทไข่ใส่ลงไป 1 ถ้วยเนี่ยป้าจะใส่ไข่ประมาณ 105 กรัมบวกลบนิดหน่อย ถ้าอยากได้น้ำหนักที่เป๊ะๆชั่งดูนะคะว่าเราทำไข่ได้หนักกี่กรัม แล้วก็จับหารด้วย 7 เลยจ้า ในการเทไข่ใส่ลงไปป้าจะไม่ใส่ให้เต็มถ้วยนะคะ เพราะว่าต้องเหลือพื้นที่ด้านบนไว้สำหรับใส่ท็อปปิ้งด้วย เนี่ยค่ะ ป้าจะใส่ไข่ให้เกินขีดของถ้วยขึ้นมานิดนึง ถ้ามีฟองอากาศอยู่ในผิวของไข่ตุ๋นให้ตักออกก่อนนำไปนึ่ง นำไข่ตุ๋นเรียงใส่ลังถึงสำหรับการนึ่งไข่ตุ๋น ต้มน้ำใส่ซึ้งให้เดือด จากนั้นหรี่แก๊ส ใช้เป็นไฟอ่อนสุดๆเลยนะคะ ย้ำไฟอ่อน หรี่แก๊สให้น้ำมันเป็นนิ่งๆแบบนี้นะคะ น้ำในซึ้งดูเลอะๆนิดนึงนะ เมื่อกี้ป้าทำชามตกลงไป นำไข่ตุ๋นลงนึ่งด้วยไฟอ่อนสุดๆ เป็นเวลา 15 นาทีหรือจนกระทั่งสุก แนะนำให้ขึงฝาซึ้งด้วยผ้าด้วยนะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำหยดลงไป เมื่อครบเวลาเปิดฝาออกนี่เราก็จะได้ไข่เนื้อเนียนๆแบบนี้เลยจ้า ยกลงจากเตา ป้าหนูสงสัยว่าถ้านึ่งด้วยไฟแรงจะเป็นยังไง แล้วถ้าหนูจะใส่เครื่องลงไปในไข่ตุ๋นตอนนึ่งเลยได้หรือเปล่า มาดูกันค่ะ ซึ้งนี้ป้านึ่งด้วยไฟแรงกว่าซึ้งเมื่อกี้นิดเดียวค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องลงไปในไข่ตุ๋นเลยค่ะ ปรากฏว่าไฟแรงขึ้นแค่นิดเดียวแต่ผลกระทบเยอะนะคะ ดูสิ ไข่ตุ๋นที่นึ่งด้วยไฟแรงเกินไปจะไม่เนียนค่ะ มันจะมีเหมือนฟองอากาศแทรกอยู่ในตัวของไข่ตุ๋น เป็นเพราะป้าใส่เครื่องลงไปในไข่ตุ๋นหรือเปล่า ไม่เกี่ยวกับความแรงไฟ ไข่ตุ๋นเลยเนื้อไม่เนียน ไม่เกี่ยวนะคะ อย่างถ้วยนี้เนี่ยป้าก็ใส่เครื่องลงไปนึ่งเลยนะ แต่ว่าใช้ไฟอ่อนสุดๆ ปรากฏว่าเนื้อไข่ตุ๋นเนียนดีตามปกติจ้า ดังนั้นความแรงไฟในระหว่างที่นึ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ ว่าเนื้อไข่ตุ๋นของเราจะเนียนหรือไม่เนียนตัวท็อปปิ้งสำหรับไข่ตุ๋นวันนี้ป้าเลือกที่จะใส่ลงไปหลังจากที่ไข่ตุ๋นถูกนึ่งสุกแล้วนำท็อปปิ้งที่ต้องการมาหั่นเป็นชิ้นขนาดตามต้องการ ท็อปปิ้งที่ป้าเลือกใช้วันนี้ก็จะมีโบโลน่า แฮม ไส้กรอก แล้วก็ปูอัด นำท็อปปิ้งนึ่งให้พอร้อน ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะใส่ท็อปปิ้งลงไปนึ่งพร้อมกับไข่เลยก็ได้อย่างที่ทำให้ดูไปแล้วนะจ๊ะแต่บางทีนะป้าว่าลูกค้าอาจจะชอบท็อปปิ้งที่แตกต่างกัน เอามาเติมทีหลังก็ดีนะ เผื่อที่เรานึ่งใส่ไว้ในไข่มันไม่ถูกใจลูกค้าค่ะ ลูกค้าจะได้เลือกใส่เองหน้าร้านเลย ตัวท็อปปิ้งปรับเปลี่ยนได้ตามชอบ นึ่งเสร็จแล้วก็จัดการโรยลงไปด้านบนของไข่ตุ๋นได้เลยค่ะ ป้าหนูไม่นึ่งท็อปปิ้งได้ไหม ก็ได้นะคะ แต่ว่าป้าว่านึ่งแล้วมันดูน่ากินกว่า ที่เห็นอยู่นี้เป็นไก่สับนะคะ นำไปลวกหรือต้มให้สุก แล้วก็ปรุงรสนิดหน่อยให้พอเค็มปะแล่มปะแล่ม ป้าไม่ได้ตวงนะคะ กะกะเอาเลย ผสมคลุกเคล้าให้พอเข้ากัน นี่ก็ได้อีกหนึ่งท็อปปิ้งแล้วนะคะ ใครชอบแบบแห้งๆหน่อยก็เปลี่ยนจากต้มหรือลวกเป็นผัดแทนก็ได้ จานนี้จะเป็นแครอทที่ป้านำไปต้มหรือลวกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต้นหอม บางร้านเขาก็จะใส่ลงไปในไข่ตุ๋นตอนนึ่งเลยอะเนาะ แต่ป้ากลัวจะมีคนไม่กินผักก็เลยขอแยกมาใส่ทีหลังดีกว่า ให้ลูกค้าเลือกเองราคาขายไข่ตุ๋นต่อถ้วยขึ้นอยู่กับประเภทและปริมาณของท็อปปิ้งที่ใส่ด้วยนะ นี่ชิ้นนี้ป้าแอบใส่ข้าวโพดต้มเพิ่ม แครอทซะหน่อย ต้นหอมอีกนิด พริกไทยป่นตามชอบ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ เนี่ยค่ะ ปรับเปลี่ยนท็อปปิ้งด้านบนเราก็จะได้หน้าตาของไข่ตุ๋นที่ดูแตกต่างกันออกไป ฝาป้าใช้เป็นตัวนี้นะคะ ซื้อมาแพ็คนี้ 100 ใบ 30 บาท เมื่อปิดฝาลงไปก็จะได้ไข่ตุ๋นหน้าตาประมาณนี้จ้า มาดูต้นทุนวัตถุดิบกันนะคะ ต้นทุนวัตถุดิบไข่เปล่าๆ1สูตร 39 บาท 80 สตางค์ รวมค่าถ้วยและฝาเรียบร้อยแล้ว 1 สูตรทำได้ 7 ถ้วย ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบไข่ตุ๋นเปล่าๆต่อถ้วยจะอยู่ที่ 5 บาท 69 สตางค์ ยังไม่รวมท็อปปิ้งต่างๆ ถ้าเป็นไข่ตุ๋นเปล่าๆแบบนี้ขายถ้วยหนึ่งสัก 12 บาทก็ได้ ป้าแพงไปขาย 10 บาทได้ไหม กำไรมันน้อยนะคะ จะคุ้มค่าเหนื่อยหรือเปล่า ถ้าคิดว่าคุ้มก็จัดไป ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากันนะ แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที และในคลิปนี้เนี่ยคิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่ายังไม่ได้คิดให้ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าถุงค่ากล่อง ค่าจีปาถะอื่นๆ สำหรับไข่ตุ๋นแต่ละถ้วยถ้ามีท็อปปิ้งแน่นๆอย่างถ้วยแรกเนี่ยป้าแยกมาแล้วนะ ต้นทุนเขาจะอยู่ที่ 10 บาท 63 สตางค์ต่อถ้วย ขายสักถ้วยละ 20 ก็พอไหวอยู่ ถ้วยที่ 2 ต้นทุนค่อนข้างใกล้เคียงกับถ้วยแรกนะคะ ขาย 20 บาทก็น่าจะได้เช่นเดียวกัน ถ้าลดปริมาณท็อปปิ้งลงมาอย่างถ้วยสุดท้ายแล้วขายสัก 15 บาทป้าว่าก็น่าจะพอไหว ใดๆก็คือไม่ต้องเชื่อที่ป้าบอกนะคะ คิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วยตัวเอง บวกกำไรที่พอใจเราก็ตั้งราคาขายเองได้เลยจ้า สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีจ้า